สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของมะลิค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มะลิกับคุณแม่จะพาไปเที่ยวสนามเด็กเล่นแห่งใหม่ที่ชื่อว่า Kids Box Jumbo
จัมโบ้
อยู่ที่ไหนคะ
ที่เชียงใหม่
ใช่ อยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ตรงพันทิพย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยซื้อตั๋ว
อะไรจัดการเรียบร้อย
ก็เข้าไปเล่นเลย
เย้
นี่นะคะก็มีบันไดเข้าไป มีอยู่กี่โซนนะลูก
เป็น โซน
อุ้ยหลายโซนอยู่นะ
เป็น แล้วก็เราก็จะไปปีนป่ายกันเนาะ
ใช่โซนแรกเลยที่มะลิขึ้นไปก็คือการปีนป่าย
ปีนป่าย ใช่
มีการปีนป่ายเนี่ยโอ้โหมีด่านเยอะมากไหม
หนูเห็นแบบ หนูบอกว่า หนูเห็นแบบ พี่ๆเขาไม่ต้องจับอะไม่ต้องแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วหนูก็เลยลองทำดู
เออ
โอ้โหกลัว ก็เลยต้องจับ
<laughs> พี่ๆคนอื่นแบบเดินชิวๆเลยใช่ไหมผ่านด่านต่างๆใช่ไหม
แล้วแบบ แบบเดินแบบชิลมาก ไม่ต้อง ไม่ต้องคอยแต่พอหนูดู
<laughs> ของหนูนี่ทุลักทุเลใช่ไหม คนที่รักทุลักทุเลมากกว่าหนูคือใครรู้เปล่า
รู้
ใคร
มามี
<laughs> หมามีโคตรทุลักทุเลเลยอ่ะ เพราะว่าหมามีอ่ะ
ตอนที่ผ่านรูเล็กๆมามีตอนที่ผ่านรูเล็กๆสไลเดอร์อะไรแบบเนี้ย
ก็ตัวใหญ่ไง เออ
ดูดปั๊บ
<laughs> ก็ตัวใหญ่ รูของเล่นมันก็เล็กไง แล้วก็เวลาแบบขึ้นลงขึ้นลงมันก็ต้องกระแทกอย่างเงี้ย ก้นก็กระแทกปึกปึกปึก โอ้โห แทบไม่ไหว ปีนป่ายก็สูงด้วยนะลูก ไม่ใช่แบบธรรมดานะ
ว้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูมะลิปีนป่ายสิ เนี่ยนะ มีหลายชั้น หลายสเต็ปน่ะ แล้วก็หลายด่านมาก
สามชั้นเนี่ย สามชั้นเนาะ
ใช่แล้วพอเราปีนป่ายขึ้นข้างบนเสร็จ เราลงไปข้างล่างยังไงคะ มีวิธีการไหนได้บ้าง
มีแบบอันเนี้ยแต่ว่าหนูกลัวมันไม่จะมีเชือกแล้วเราตกไงเออแต่จริงๆแล้วพอหนูมาดูอีกทีเอ้ามีเชือก
อ๋อ อ๋อ มีเชือกเหรอคะ
แต่ทางเดียวที่หนูคิดว่ามันได้ที่สุดก็คือสไลเดอร์
อ๋อ จริงๆเนี่ยเราสามารถ
จริงๆแล้วหนูไม่เห็นแบบ
ปีนป่าย
หนู
ลงมาก็ได้แต่ว่าง่ายที่สุดก็คือเล่นสไลเดอร์ใช่ไหม
หนู
หนูจะบอกงี้ใช่ไหม
ใช่เพราะเพราะขอบอกอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
สไลเดอร์อะมัน
มันเป็นยังไง
มันไม่ใช่หมายหมายถึงว่า
เนี่ยใช่ไหม
ไปก่อนนะ
มันมีหลาย
ถ้า
curve อะ
อยากให้บอก
สรุปสไลเดอร์ช่องไหนน่ากลัวที่สุด
สี่
สี่ อ๋อ
สี่สาม มันยิ่งเร็วเขาใส่น้ำมันหรือเปล่ามันมันเร็วให้มามีเอาอันที่หนึ่งนะถ้ามามีไม่รู้นี่มามีเอือเลย
<laughs> โอ้โห ปึก ปึกปึก
อันนี้อันนี้คือ
ลงไปแล้วก็สุดท้ายแล้วก็กระแทกปัก
อ่ะหยุด
อ๋อ นี่ไงสไลเดอร์ โอ้โห เก่งสุด แล้วก็ตรงนี้คืออะไรเนี่ยลูก มันเป็นลูกบอลเหรอคะ
เออเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เลย
เออ ใช่ คล้ายๆฮาร์เบอร์แลนด์เลย
มัน มันมันแบบมันเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์แต่มันคือ
ค่ะ
Kids Box Jumbo มันสนุกกว่า
โอ้ดูแม่สิ <laughs> ดูแม่รอดแต่ละด่านมา โอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญ โอ้โห แต่แม่ชอบนะ แม่ชอบเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งลูกบอลเนี่ยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าแม่จะได้ออกกำลังกายไปด้วยเหมือนโยคะ
เนี่ยที่เนี่ยก็มีที่อะไรนะ
โอ้ ยดีดี
ที่อะไรนะที่อะไรนะที่อะไรนะ
อือฮึ อ่ะอันนี้มีสั่นด้วย ดืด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 
ดูดูสภาพ ดูสภาพสิคะทุกคน
<laughs> สภาพแม่แย่แล้ว <laughs> สงสารแม่เธอ ช่วยด้วย
หนูบอกไม่ยอมจ้า
<laughs>
แล้วก็เราก็ไปขี่จักรยานเนาะแล้วก็จะไปเล่นกันเลย
โอเค อ่ะ เขาบอกว่าเข้าได้ไม่เกินสี่คนลูก ข้างๆตรงเนี้ย
เปิดไม่ได้
อ่า
เปิดไม่ได้ทำไง
ทำยังไงนะ
แม่บอก
นี่ นี่ไง
นี่ไง open open
นี่ไง เออ
open ชัด
โอเค พอเปิดเข้าไปปุ๊บมีจักรยาน เนี่ยพอมะลิเข้าไปใช่ป่ะ มะลิก็ไปเลือกจักรยานแล้วก็ปั่น ตอนที่หนูปั่นจักรยานหนูรู้สึกยังไงลูก เหมือนจักรยานที่บ้านไหมคะ
ไม่เหมือนมันเร็วมากหนูตื่นเต้นมาก
อ๋อ มันเป็นจักรยานแบบแข่งขันไง
อะไรเนี่ย
มันก็เลยแบบเร็วเป็นพิเศษใช่ไหม อ๋อ แล้วมันเป็นสามล้อด้วย โอเค
ฮะสามล้อ
ใช่ นี่ดูสิ สามล้อหนึ่งสองสามอ่ะ
สามล้อ
เนี่ยเห็นไหม
หนูอยากให้มันถอดด้วยมันจะได้เร็วๆ
อ่า <laughs> เหลือกี่ล้อ
เหลือสาม
เหลือสามล้อ
ถ้า ถ้าสามไม่ได้จริงๆเอาสี่พอสามได้ก่อนค่อยเอา
เฮ้ ค่ะ
สอง
โอเค หลังจากที่หนูไปปั่นจักรยานเสร็จแล้ว หนูก็มาเล่นอะไรเนี่ย อะไรวงวง
หนูแฮมสเตอร์
อ๋อ เป็นวงหนูแฮมสเตอร์เหรอ
ใช่
มะลิเป็นหนูแฮมสเตอร์เหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ มันมีก็เล่นไม่ใช่เหรอคราวแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นวงล้อหนูแฮมสเตอร์ อ๋อ
หนูแฮมสเตอร์งงงงง
มะลิ <laughs> รู้สึกยังไงคะ ตอนอยู่ข้างในนี่เวียนหัวปะ
ไม่เวียนเลยเพราะว่ามันเนี้ยแม่เห็นมันแบบอันนี้ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมแม่ก็คิดว่ามันเวียนหัว
อ่าอ่า เออใช่
ไม่จะเวียนเลย
เหรอได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็โซนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโซน
โซนจิ้งหรีด
ไม่ใช่ มันเป็นโซนตัวต่อใช่ไหม
การ ใช่ตัวต่อ
ต่อ มีหลายแบบเลยมีวงกลม
ใช่แล้วก็
มีเป็นแท่ง มีเป็นบ้าน โอ้เยอะแยะมากมายเลยตรงนี้เป็นโซนขายของใช่ไหมตลาดนัดใช่ไหมคะ
แล้วเสร็จแล้วก็ ใช่ตลาดนัด
ก็ตรงตลาดนัดนี่น่าสนใจมากเลยนะ มันจะมีอาหารหลากหลายเลย มีเบอร์เกอร์ มีอาหารญี่ปุ่น มีขนมเค้ก แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่น
อันนี้
ไอศครีมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีบ้านของตัวเองให้ด้วย
นี่ไง อันนี้มะลิเป็นแม่ค้ามีลูกค้าด้วยนะ ลูกค้ามาซื้อของใช่ไหม
หนูหนูจะขายให้แม่แต่สรุปมีลูกค้ามา
มาซื้อใช่ป่ะคะ
ซื้อใช่
มะลิขายไปเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละยี่สิบบาท
โอ้โห คิดว่าขนมของตัวเองอร่อยไหมคะ
ขายยี่สิบบาทแต่ให้แม่แพงกว่านี้
<laughs> ใน Kids Box Jumbo เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เราทำ รีบไปทำอะไรบ้างนะกิจกรรมงานวัดน่ะ
เต้นพอเต้นหนูไม่รู้ว่ามันจะมีเต้นหนูก็แบบ
เออ
อายมากเต้นหัวใจแบบตึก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 อีกแล้ว
<laughs> เขาเต้นก่อน เต้นเสร็จแล้วก็เข้าแถวไปเล่นกิจกรรม เอ่อ มันมีกิจกรรมตักไข่ โยนลูกบอลด้วยใช่ไหม
ตักขนม
แล้วก็ตักขนมด้วย โอ้โห มะลิชนะทุกด่านไหมคะ
ชนะทุกด่าน
กิจกรรม
ปืน
ปืนฉีดน้ำใช่ไหมคะ ทำปืนฉีดน้ำจากอะไรนะลูก
รูป
จากลูกโป่ง ก่อนที่เขาจะทำกิจกรรมเขาก็ให้ลูกไปเต้นก่อน แล้วก็เข้าแถวไป
เป็นเพื่อ warm up ร่างกายแบบนี้กระโดดตบกระโดดตบ
วอร์มอัพ
Baby Shark อะไรพวกนี้หนูก็บอกทำไมมันเด็กจังหมูเด้งหมูเด้งด้วย
<laughs> แล้วหนูทำไหมอ่ะ เออทำสิ
แต่ว่าอายมากเลยนะผมจะเต้นตัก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 
<laughs> อันนี้คือ challenge มะลินะคะ มะลิบอกว่าจะซื้อขนมโดยที่ถือไปให้ได้มากที่สุดนะคะ ดูสภาพค่ะ ตอนนี้ได้กี่ชิ้นแล้วคะ
หนึ่งสองสามสี่
สี่ชิ้นนะคะ เรามาดูกันว่ามะลิจะถือไปได้กี่ชิ้น อันนี้ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ โอ้โห
สองแถมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นหนูขอสองนะ
เอาแล้วค่ะ ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วค่ะคุณ โอ้โห ทำยังไงนะคะ โอเคค่ะ เอาคาปากแล้วค่ะ โอเค โอเค เต็มแล้วนะคะ ทำไงต่อ
จะเอาอีก
เอาอีกเหรอคะ โอ้โห ไม่ละความพยายามนะคะคุณ โอเคค่ะ เอาอีกนะคะ เอา เอาไปไกลที่อีก โอเค ไปไกลที่อีก เอา ดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้ว
จะเอามาม่าเผ็ดให้หมามี
จะเอามาม่าเผ็ดให้มามี ดูนะคะ ดูคนโลภค่ะ ดูคนโลภค่ะ แม่บอกว่าพอละมั้ง
ไม่เอา
ไม่เอานะคะ ยังไม่ยอมแพ้นะคะ
อยากซื้อของเล่นเพิ่ม
โอ้โห
ช่วยหนูด้วย
เออ โอเค ถ้าหล่นคือหมดสิทธิ์นะคะ โอเค ยอมยอม โอเคค่ะ พี่ มีสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
อย่าเพิ่ง
หกเจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะ โอเค <laughs>
หยุด หยุดหัวเราะ ขอบคุณที่กดติดตามกับกด subscribe ให้นะคะ